สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าของคาใจเด็กเต็มร้านซักผ้าทุกวันก่อนรู้ความลับเปิดฝาเครื่องตาลุกวาวเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดฮือฮาเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปสุดอึ้งหลังเจอเด็กๆชอบไปนั่งเฝ้าตามร้านซักผ้า 24 ชั่วโมงก่อนที่ผู้โพสต์จะขอพิสูจน์หาความจริงจึงลองเปิดฝาถังเครื่องอบผ้างานนี้ถึงรู้สาเหตุทันทีว่าทำไมเด็กถึงเต็มร้านโดยในคลิปจะเห็นว่าเจ้าของร้านเปิดฝาเครื่องอบผ้าเครื่องหนึ่งก่อนจะซูมกล้องให้เห็นตรงขอบยางและพบกับเหรียญจำนวนมากซ่อนอยู่ในนั้นซึ่งเป็นเหตุผลมาจากการที่ลูกค้าที่มาใช้บริการลืมตรวจความเรียบร้อยในเสื้อผ้าก่อนจะนำไปซักจึงกลายมาเป็นขุมทรัพย์ของเด็กๆทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็ได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมากหลายคนเห็นแล้วถึงกับตาโตนอกจากนี้หลายคนขอบคุณที่ช่วยชี้เป้าบางคนบอกความลับแตกซะแล้วรายได้เสริมของฉันและมีคนบอกว่าเคยได้มากสุด30 บาทเลยทีเดียวพร้อมกับแซวว่าจากนี้จะขยันไปซักผ้าทุกวันเลยขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ